รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนถึงอยู่สุดขอบฟ้าฉันก็จะไปหาเธอไปรษณีย์ไทยดิสทริบิวชั่นจำกัดนะ <laughs> จะบอกให้บางนาสมุทรปราการเราคุ้นเคยไปรษณีย์ไทยมาเป็นเวลาไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปีและบริษัทลูกที่เกิดมาไปรษณีย์ไทยดิสทริบิวชั่นมีอายุ
ร้อยสี่สิบเอ็ดปี สิบเอ็ดปี
อ่าไม่ว่าแม่หรือลูกล้วนทำงานร่วมกันเพื่อรับใช้พี่น้องประชาชนคน
ไทย
<laughs>
บางปลาบางมดบางกรวยเธอจ้า บางนาหรือว่าบางไหน
สี่คำนี้เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ไทยดิสทริบิวชั่นใช้อยู่ในการทำงาน
ส่งยาก ส่งเย็น ส่งใหญ่ ส่งเยอะ
นี่ <laughs> บริษัทไปรษณีย์ไทยดิสทริบิวชั่นจำกัดเป็นบริษัทลูกของบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดบริษัทนี้เกิดมาเพื่อทำหน้าที่เป็นโลจิสติกรับขนของส่งสินค้าให้เราทั้งในและประเทศเพื่อนบ้าน
ไปรษณีย์จดหมายฉันมีไหมคะ
บริษัทไปรษณีย์ไทยดิสทริบิวชั่นเรามี สาม ธุรกิจหลัก ธุรกิจแรกก็คือจุดเนี้ยที่เรามาดูเรื่องการจัดเก็บและกระจายยา เรามีคลังยาขนาดใหญ่ ที่เนี่ยบรรจุอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน พาเลท
ถามว่ายามนี้ยังส่งจดหมายอยู่ไหมคำตอบคือจดหมายบรรยายรักหมดไปแล้วแต่กลายเป็นจดหมายทวงหนี้ทางการเงินและธุรกิจมาแทน
วันนี้จดหมายยังเหลือไหม
จดหมายยังมีอยู่ครับ
อ้าวเลยฮะ
แต่เป็นจดหมายธุรกิจ
จดหมายเขียนระบายความรักมีไหม
ความรักไม่ไม่ระบายทางจดหมายแล้วครับ
ไม่มีนะ
ไประบายกันทางไลน์ครับพี่
อ่านะ
ทาง ตลาดหลักทรัพย์เรียกประชุมผู้ถือหุ้นช่วงนี้ยังมี
ของใหญ่ก็รับหมดทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์สำคัญคือรถที่ใช้ในการเกษตรของเกษตรกรทั่วไทย
จดหมายรักเราที่ส่งให้เจ้าการดานี่ก็ตั้งหลายเพลาเหตุใดควัน
ธุรกิจหลักที่สองคือเราส่งสินค้าขนาดใหญ่เฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า ตู้โต๊ะเตียง อุปกรณ์ทางการเกษตร สินค้าเกษตร โอท็อป เอส เอ็ม อี สินค้าที่ส่งจำนวนมาก ส่งของใหญ่ ส่งของเยอะ ส่งของเย็น
อดีตการรับจ้างขนสินค้าเป็นเรื่องดีมีกำไรแต่ในปัจจุบันมีผู้เล่นหน้าใหม่ๆเข้ามาหลายรายการแข่งขันสูงอีกทั้งภาวะเศรษฐกิจไม่ดีบางรายต้องเลิกรา
ในส่วนของการแข่งขันเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่ ทุกคนที่ มีโลจิสติกก็อยากจะเข้ามาให้บริการเหมือนกัน นั้นเนี่ยการการแข่งขันเป็นเรื่องปกติครับเราจะเน้นเรื่องของคุณภาพมาตรฐาน
สำคัญอีกอย่างคือการรับจัดส่งยาของสปสช.ให้กับผู้ป่วยทั่วไทยและยาที่ส่งเยอะก็คือน้ำยาล้างไตซึ่งเขาเก็บไว้ในห้องแอร์อย่างดีถูกสุขลักษณะ
จดหมายบรรยายอักษรจดหมายบรรยายอักษรถึงมังอ่อนด้วยใจเป็นเพราะเหตุใด
ตรงนี้จะเป็นคลังจัดเก็บกระจายยาที่เห็นอยู่เนี่ยน้ำยาล้างไต
เยอะขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ครับเป็นคลังมาตรฐานระบบ จี เอส พี Good Storage Practice เป็นมาตรฐานของยา โดยเฉพาะ
ขอบคุณที่ใช้บริการของคนไทย จากใจไปรษณีย์ไทยดิสทริบิวชั่นขอบคุณค่ะ
ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขาไม่ล่าช้าด้วยพลังที่มีทั้งหมดนี้เพื่อต้นทางสู่ปลายทางใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เขย่าหน่อย สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าบริษัทไปรษณีย์ไทยดิสทริบิวชั่นจำกัดยังไงยังไงก็เป็นกิจการของคนไทยที่เราควรสนับสนุนกันครับขอให้ไปรษณีย์ไทยดิสทริบิวชั่นจงเจริญ <laughs> ด้วยสี่คำนี้ที่ทำงานเอ้า
ส่งใหญ่ส่งเยอะส่งเย็นส่งยาก
<laughs> วันนี้สนุกนักหนาที่พี่ได้มาสมุทรปราการเป็นเมืองหน้าด่านติดก้นอ่าวไทยทั้งอุตสาหกรรมเกษตรกรรมก็งามวิไลสมุทรปราการก้าวไกลด้วยหัวใจสามัคคี ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีนี่เป็นอีกหนึ่งของรัฐวิสาหกิจไทยที่รับใช้คนไทยมาอย่างยาวนานบริษัทไปรษณีย์ไทยดิสทริบิวชั่นจำกัดบางนาสมุทรปราการนะ <laughs> จะบอกให้
สมุทรปราการก้าวไกลด้วยหัวใจสามัคคี